มีหลักฐานแบบว่าหลักฐานแบบว่าที่มันเป็นกิจลักษณะอะ
ครับ
มันไม่สามารถเอาผิดเขาได้
ครับผม
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็เป็นการที่หาเรื่องกลับมาหาเราด้วย เพราะว่า
เดี๋ยวไปดูไปดู stream ไอคิวเลย ไปดู stream ไอคิวอะไร
แพ้ก็ไม่เป็นไร
อยากดูเบื้องหลัง
เอาน้ำมันหมาทา
หนึ่งสอง
กีฬานะฮะทางฝั่งสองที่เก้าน้ำมันน้ำมันมวยทาขาไหม
น้ำมันหมาทา
เออ หาทาไหม เออโอเคมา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 เอาละครับ แล้วแตกอีกแตกแล้วแตกอีก
ไอ้ทำงานก็ไอ้
จะสวนจะศอกจะสวนจะตามไปวิ่งหาตำแหน่งหาตำแหน่งได้สวนแล้วสอง
โอ้ลุงกระเตออกไอ้เหี้ยลุงกระเตออก
ลอยไปไหนไม่รู้ครับ
เฮดเค
เอาแล้ว
เฮดเค
เอาดิก็แตกสวนกัน
เฮดเค
เอาดิเดี๋ยวตั้งเดี๋ยวตั้งอย่าไม่ยอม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 รั่วรั่วรั่วเอาดิแตกแตกเกาะเกาะไม่ได้เกาะเปล่าคิ้วแตกเรียบร้อยครับเป็นทางฝั่งของลุงแม็กโดนัลด์ชนะไปนะโอ้โห
ไปดูไปดูย้อนหลังดิว่าเสาร์ที่เขาด่าอะไรบ้าง อยากฟังอยากฟัง
หมอวิ่งเข้ามาชุบได้เลย
ว่าเสาร์ไอเตะตังมาโดนอะไรบ้าง
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
ไม่ได้แคร์นะครับ ได้หมด หรือว่าคุณจะเอา
ลองฟังเดี๋ยวว่าเขาพูดอะไรรับหลังเราบ้างปะ
นั่นแหละนี่แหละคือการเดิมพันด้วย
โอ้ยสิบเจ็ดเหรอทำลายสถิติจัดเลยวันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ
เอาแก๊งไปเกี่ยวไง
เออดีกันดีกัน
อันนี้อันนี้อันนี้อัพกำลังจะฉุนมากเลยนะ
โอ้
พี่อาร์มฉุนละนะ
แต่เขาพูดแล้วว่าเขาจะเอาอาร์มสองผมอ่ะ
ตัดรองเท้าด้วย
ยังจะพูดอีกเหรอพี่เดตังไม่ต้องพูดแล้ว
โอเค นั่งอยู่เงียบกัน
พี่ต้าออกไปก่อนได้เปล่า
ได้ครับ
เก็บเคนทั้งหมดออกไปก่อน
ไม่นะลิงจ๋อ
โลหมดเรื่อง
และลิงคนนั้นมันคือใครวะที่ไปทำอะไรเสร็จตังอะไอ้เหี้ย
มี
แสบจริงๆนะ
แต่เรื่อง
พี่แต่เรามีสี่ร้อยโลเขาอยู่ไม่ใช่เหรอ
เรามีสองคันเลย
ใช่ใช่ใช่
บ้างครับ
ออกแก๊งเหรอพี่
ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไปโพลมาให้
ตราบใดที่เขาไม่ไล่ออกผมก็ไม่ออก เพราะว่าเขาทำดีกับผมไปเยอะเกิน
ไม่ไม่ลงแล้ว
เปล่าเลยนะ
เขาทำดีกับผมไปเยอะเกินที่ก่อนที่เกินที่ผมจะลาออก
อย่าพูดเหมือนลุงแถวบ้านเลยสัตว์
อย่างน้อยเราเสียทรัพย์สมบัติ มันยังจบที่ผม
เออ
แต่ถ้าเพื่อนๆมันเสียเลือดเสียเนื้อได้อ่ะเอ้ยแต่ถ้าเพื่อนๆมันเสียเลือดเสียเนื้อผมก็ไม่เอา สามร้อยโลนั่นอ่ะเดี๋ยวผมทำงานชดใช้หนี้เอง
เอ้ยเอ้ยของจริงสัตว์
ไม่เป็นไรหรอก
ของจริงสัตว์ เอาว่าเสร็จตังค์ไอ้เหี้ยคนหล่อ
สู้ๆลุงจะสู้ๆอะไร story นี้สนุกจะตายกูโคตรชอบเลย
บอกแล้วพรรษาเดียวไม่พอแล้วบอกแค่นี้
โอ้โหสงสัยบวชเป็นปีแรกกู
เลื่อนขั้นเป็นเจ้าอาวาสรอเลย บอกเลยเจ้าอาวาสรอเลย
ทำเมนรอเลย
สวัสดีครับ สร้างสร้างวัดเองได้เลยรอได้เลยฉันบอกแค่นี้แหละ
จองจองที่นะพี่เดตังเดี๋ยวผมไปกินข้าวต้มฟรี
ผมจะพูดอย่างนี้นะฮะแก๊งเสาร์อาทิตย์นะครับใครจะบวกตอนเนี้ยแล้วถ้าเขาเป็นทีมกันขึ้นมาจริงๆกันสักครั้งหนึ่งนะฮะ แก๊งเหี้ยอะไรก็เอาลงยากกับเสาร์อาทิตย์ตอนนี้คือต้องเข้าใจด้วยว่าเสาร์อาทิตย์มีอาวุธทุกคน นะฮะมีอาวุธไม่ใช่อาวุธธรรมดานะฮะ สวิตเบดทุกคนเลยเสาร์อาทิตย์คือตอนเนี้ย บวกสู้เขายากในการวอนะในการแบบ fight fight ที่มันเป็น fight แบบ หนึ่งหนึ่งแบบว่ารวมๆกันเป็น fight อ่ะอันนี้จะเป็นข้อยากของเรามากแต่ถ้าเขาเมื่อไหร่เขาแยกกันอ่ะอันนั้นเขาจะโดนแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาแก้ความผิดพลาดหรือยังนะกับตรงนั้น
อยู่ดีไม่ว่าดีแล้ว
ไม่เป็นไร
ก็เขา
ต่อย
ก็เขาทำแบบนั้นมาก็เขาใส่หน้ากากลิงกับชุดเดียวกันให้ผมคิดยังไง
แต่เขาไม่เคยยุ่งกับผู้หญิงนะลุงอาจจะใช่ลุงจริงหรอ
ไม่เชื่อ
ไม่เป็นไรตังไม่เป็นไรตังเอาสองสามแสนไอ้นี่ถามรวมแค่สี่ล้านเองไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้คุณชดใช้นี่
ไม่สี่ล้านก็แค่ขึ้นถึงบวกห้าได้เองนะความจริงอ่ะ
เกินบวกห้า
ไม่ไม่สี่ล้านก็สนับได้เลย
สี่ล้านสี่ล้าน
มึงได้ต่อยกับลุงแม็ก ถามจริงมึงเล่นมาเนี่ยมึงยังมีโอกาสได้ต่อยกับลุงแม็กสักกี่ครั้ง
เออ
แพ้ก็ไม่เป็นไร
เออจริงจริงคิวถูก เราฝากดีว่าไอ้คิว
สู้เดี๋ยวพี่มันสี่ล้านเลยนะ
เสร็จตังค์โดนด่าวะ
นี้แม่งโคตร ต่อยเลยอย่างเขาก็ไปแข่งมานะเว้ย ผมจะไปต่อยชนะเขาได้ยังไง
มันรู้หมดอยู่แล้วไอ้สัตว์
เอ่อ อันนี้ขอพูดเรื่องเศษตังก่อนนะ
ครับบอส
ก่อนหน้าเนี้ยก่อนหน้าเนี่ยก่อนวันเนี้ยที่เศษตังจะไปคุย กับเขาอะว่าแบบเขาเป็นคนที่ อยู่ใน หน้าลิงอันนั้นอะ
ครับ
ก่อนหน้านั้นหนึ่งวันที่เศษตังมาบอกกับแก๊งอะ บอสบอกแล้วใช่ป่าวว่า
เรียบร้อยโดนสวด
อาจจะไม่ใช่ลุงแม็กด้วยซ้ำ
ครับบอส
คือคือแล้วการที่เศษตังไปปักปำเขาโดยที่เรายังไม่มีหลักฐานอะคือโอเคเขาถ้าสมมติเขาเป็นหน้าลิงจริงอะ เราต้องหาหลักฐานก่อนที่เราจะไปกล่าวหาเขาเนอะป่ะเพราะสุดท้ายแล้วไม่งั้นคำพูดเรามันก็จะไม่มีน้ำหนักแล้วมันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ครับบอส คือที่ผมค่อนข้างมั่นใจเพราะว่าเขาแต่งตัวแบบนั้นแล้วก็ใส่หน้ากากต่อหน้าผมเลยแค่นั้นแหละบอส
แต่งตัวแบบนั้นเป๊ะๆเลยเหรอ
ผมว่าค่อนข้างเป๊ะอะค่อนข้างเหมือนอะ
ปกติลุงวอลุงวอแก๊งอยู่ลุงไม่เคยถอดสูทเลยนะ
แต่ตอนนั้นเขาใส่ชุดกีฬาจริงๆบอสเชื่อผมเถอะถึงจะไม่มีใครเป็นพยานก็เหอะแต่เชื่อผมเขาใส่ชุดนั้น
แล้วแล้วเขาจะไปแทงข้าวหอมทำไม เพราะว่าลุงเขาไม่ได้ยุ่งกับผู้หญิงเลย
ผมก็ไม่รู้อะแต่อาจจะไม่ใช่ลุงก็ได้ แต่ก็ค่อยว่ากันเรื่องหน้ากากลิงมาบอสต่อเลย
เหี้ยสนุกว่ะแต่
อันนี้คือเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่เศษตังเจอแล้วเศษตังจะได้คิดให้มากขึ้นในอนาคต
ครับ
เวลาเจอเหตุการณ์แบบนี้เซตังไม่สามารถไปพูดปักปำใครแบบนั้นได้ ต่อให้เรามั่นใจแค่ไหนว่าเฮ้ยแม่งคนนี้แน่ๆแต่ถ้าเราไม่มีหลักฐานแบบว่าหลักฐานแบบว่าที่มันเป็นกิจลักษณะ
ครับ
มันไม่สามารถเอาผิดเขาได้
ครับผม
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็เป็นการที่หาเรื่องกลับมาหาเราด้วย เพราะว่าต้องบอกเซตังก่อนว่าแก๊งเรากับ เจ เค ตีกันทุกเดือน
ครับผม
จะตีกันด้วยเพราะเรื่องบาดหมาง หรือแม้กระทั่งตีกันเพราะการอยากได้ผลประโยชน์จากแก๊งเราก็มี
ครับผม
แค่เรื่องนิดเดียวก็ตีแล้วพี่
รอบหน้าจะระวังครับ
รอบหน้าต้องระวังแบบมากๆเลยแหละ
อันนี้เรื่องแค่นี้เราเสียสามร้อยโลฟรีเลยใช่ปะ
ใช่
อันนี้คือตอนเนี้ยโมโหจัด
ตอนนี้ตอนนี้เราเสียเสียรถสามร้อยโลไปเลยใช่ปะ
เราก็ยังยังมีรถทำงานอยู่ไม่เป็นไรมันยังมีสี่ร้อยโลอยู่
เรื่องรถสามร้อยโลเดี๋ยวผมจะชดใช้เองครับบอส
ไม่เสียตังค์ไม่ไม่ไม่ได้หรอก
พูดซะเราดูแย่เลย
มูลค่า
สี่ห้า เอ็ม อ่ะ
นั่นแหละอย่างน้อยสี่ห้า เอ็ม ผมก็จะพยายามหามาใช้ มีเยอะมีน้อยผมก็จะทยอยเอามาให้โอเคไหมบอสผมก็ต้องทำงานหนักขึ้นไง
บอสไม่ได้ต้องการการทำผิดซ้ำๆแล้วมาชดใช้เป็นสิ่งของหรือเป็นเงินเซตังบอสแค่อยากให้เซตังคิดให้มากกว่านี้แค่นั้นเอง
ใครตีกันอ่ะทั้งคุกอ่ะ
โอเคครับ
บอสไม่ได้ต้องการให้ทุกคนไม่ว่าจะใครในแก๊งก็ตามทำผิดแล้วก็มาบอกบอสว่าเดี๋ยวผมชดใช้ให้เดี๋ยวผมหามาให้
ไม่มีนี่หว่า
โอเคครับ
บอสแค่ต้องการให้ทุกคนคิดมากขึ้น แค่นั้นตอนนี้คนในแก๊งเขาก็มีคนที่เคยทำผิดแบบเซตังไม่ใช่ว่าเซตังมันเคสแรกเซตังไม่ต้องห่วงว่าเซตังจะทำให้บอสคิดเยอะหรือว่าปวดหัว
ไม่ผมดู reaction ได้เฉยผมมาดู reaction
หมายถึงว่าหลังจากเราคุยกันเสร็จ
เสร็จตังก็เฉย
ไม่ต้องคิดมากนะ
ผมไม่ได้คิดมากแต่ไม่ได้หมายความว่าผมไม่รู้สึกผิดนะบอสผมก็รู้สึกผิดกับเรื่องนี้เหมือนกัน
อ่าฮะ แหละ
คำพูดเหมือนดูดีแต่ออกกวนตีนนิดนึงไอ้เหี้ย
อยากให้เราคิดให้มาก
ไอ้เสียตังค์อะ
ครับผม รับทราบครับ
ก็เอ่อเรื่องลุงแม็กเนี่ยปกติเขาไม่ค่อยใจดีกับใครนะนี่ถือว่าวันนี้เขาใจดีกับเศษตังค์มากเลยนะ
ใช่
ถือว่าผมโชคดีใช่ไหม
ปกติเขาไม่ใจดีแบบนี้เลยเศษตังค์ปกติถ้ามีเรื่องกล่าวหาแบบนี้นิดเดียวเนี่ย คือเราน่าจะโดนกระทืบแล้ว
คือความจริงเมื่อกี้เขาต้องควักแทงแล้วนะ
แต่อันนี้เขากลับแบบว่ายอมให้เศษตังค์ต่อยกับเขาเพื่อเดิมพันก่อนด้วยซ้ำ
นี่ใช่ฉันน่ะเสียเกาะฟรีไปเลยหนึ่งตัว
พี่จีใส่ทำไมแล้ว
แล้วก็อีก
แต่ว่าผมโชคดี
รีบไง
ใช่ใช่แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือที่เสตังเอ่อไปขอข้อมูลจาก Jackeyy อ่ะ
ครับ
แทงไอ้เฮียแล้วไม่ไหวไอ้สัตว์
ว่าเสตังต้องระวังคนนี้ไว้ให้ดีเพราะคนอย่าง Jackeyy เชื่อไม่ได้
โอเค
ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนไม่ดีแบบไม่ดีเลยนะแต่หมายความว่าเขาสามารถพลิกลิ้นเขาได้ตลอดเวลาอันนี้เรื่องจริง
ครับบอส
บางอย่างที่เอาง่ายๆมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่เราตีกับจันทร์อังคารเพราะว่าบอสไปแทงคนในแก๊งเขาแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอ่ะคนในแก๊งเขาอ่ะขับปาดหน้ารถบอสแบบปาดไปปาดมาแบบจงใจอ่ะปาดซ้ายปาดขวาปาดซ้ายปาดขวาอย่างเงี้ยมันมีเรื่องกันแต่ว่าผู้ชายคนนั้นอ่ะไปพูดกับคนในแก๊งว่าเขาไม่ได้ปาดเลยเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอะไรแบบเนี้ย
ครับ
ทางที่เขาทำอืมเพราะฉะนั้นอ่ะอย่าเชื่อใจคนในจันทร์อังคาร
โอเคครับผมคงไม่เชื่อใจใครง่ายๆถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรแน่นอน
ใช่เขาไม่ใช่เทพบุตรนะเขาเป็นปีศาจนะ
ครับบอส โอเคครับผมจะระวังรอบหน้าครับแล้วก็จะวางตัวให้มันถูกต้องกว่านี้ครับบอส
อืมมีเรื่องอะไรที่จะต้องพูดอีกเจ๊มาม่า
เฮียฮาว่ะเฮียนี้ก็กันเฮียฮาฮามึงกินรอคิวเหรอวะ
ย่าอ่าพวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกู